แนวทางการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ 1. การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ได้ดำเนินงานตามนโยบาย โดยสนับสนุนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และองค์กรภาคีในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเล่นกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นให้นักเรียนแสดงออกในแนวทางที่เหมาะสม พัฒนาศักยภาพของตนเองทางด้านกีฬา ให้เห็นคุณค่า ความสามารถ และความภูมิใจในตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยาเสพติดค่ะ 2. การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างโรงเรียนและครอบครัว เพื่อร่วมกันดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ผ่านกิจกรรมหลักๆ คือ การเยี่ยมบ้านและให้คำปรึกษาแนะแนวกับนักเรียนและครอบครัว และยังมีการจัดการประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เสพ ค้า และการจัดกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการประกวดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินงานของครูนักจิตวิทยาในโรงเรียน 3. การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางสังคม โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มีการป้องกันยาเสพติดผ่านครูผู้สอน โดยใช้คู่มือการสอนเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างทักษะชีวิต และป้องกันยาเสพติด มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เช่น มีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม โครงการลูกเสือ ต้านภัยยาเสพติด มีการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพนักเรียน เพื่อให้สามารถรับมือได้กับภัยคุกคามในทุกรูปแบบ และยังสามารถป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนออกกำลังกายและเล่นกีฬา 4. การเฝ้าระวังและส่งเสริมความประพฤตินักเรียน โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มีการจัดทำแบบแผนปฏิบัติการนักเรียนปลอดภัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินการตรวจร่วม โดยจัดพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา มีการสนธิกำลังโดยร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองท้องถิ่น ทหาร หน่วยงานอื่น ๆ ในการสุ่มนอกโรงเรียน สุ่มตรวจปัสสาวะ รับแจ้งข่าวและเบาะแสต่างๆ ยกระดับการเฝ้าระวัง ป้องกัน พร้อมทั้งยังหาแนวทางการจัดการแก้ไข พฤติกรรมนักเรียนที่ไม่เหมาะสม มีการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง 5. การคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสพและกลุ่มติด โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มีการดำเนินงานช่วยเหลือคุ้มครอง เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา 6. โครงการ To be Number One โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ได้มีการสนับสนุนการดำเนินโครงการ To be Number One ตามแนวคู่มือโครงการการรณรงค์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 7. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เหล้า บุหรี่ โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มีการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 8. การรายงานผลดำเนินงานด้านยาเสพติดในสถานศึกษา ปี 2566 โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ได้เข้าสู่ระบบสารสนเทศ ยาเสพติดจังหวัด ระบบสารสนเทศเพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือสุ่มตรวจกรณีที่สงสัยว่าเสพยาเสพติด นักเรียนที่ไม่ยอมรับ หรือในกรณีอื่น ๆ 9. ประโยชน์ที่ได้รับ ปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษา โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม มีจำนวนที่ลดลง นักเรียนมีความรู้และเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด สามารถปฏิบัติตนให้หลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติดได้ 10. ข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรค โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ไม่พบปัญหาและอุปสรรค โดยสามารถดำเนินการได้ตามศักยภาพของโรงเรียน 11. การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่จะดำเนินการต่อในปีพ.ศ. 2567 โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม จะดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อสานต่อโครงการทุกโครงการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม พัฒนาศักยภาพของนักเรียนในทุกรูปแบบ ทั้งด้านวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม ทักษะอาชีพ และด้านกีฬา เพื่อให้นักเรียนหลีกเลี่ยงและห่างไกลจากปัญหายาเสพติด และทุกท่านสามารถติดตามรับชมการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ได้จาก Facebook Fanpage โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรได้อีกด้วยค่ะ โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ขอจบการรายงานแนวทางการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในปี 2566 เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ